สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
โครงการ
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันระดับตำบล โดยเส้นทางที่ดีที่สุดของตำบลดอนกลาง
พอหวังสูงจนเกินไป
บ้านเหล่า หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนกลาง
กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ
อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
แต่ดวงดาวไม่ใช่
ดังนี้
คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชิน ที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ